ฝั่งโค้งไงนะเด้อเลขลาววันที่ ยี่สิบวันจันทร์ เลิกงามยามดีวันโกนวันนี้หลวงปู่ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเปิดโชคเปิดลาภให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมได้ จัดสรร โชคลาภถ้าชอบก็ตามถ้าไม่ชอบก็หลวงปู่ก็ ให้งวดต่อไปอีก
ค่ะ
ไปเรื่อยๆ ขอจับปิงปองเด้อหลวงปู่ เขย่าเซียมซีหนึ่งบ่จับปิงปองสาม
ค่ะ ได้แต่พิทัศน์นะคะ โอ้ เป็นเลขสวยนะ คิดว่าเป็นสองศูนย์นะนี่ เดาเอาหกเก้าบ่
หกเก้า
โอ้ หกเก้า รัฐบาล รัฐบาลไทยเมื่อกี้เองนะคะหกเก้า
อันนี้ไปรัฐบาลลาว
อันนี้ไปรัฐบาลลาวบ่พี่ทัศน์
ครับ
หกเก้าเก้าหกเด้อนะคะ
สาธุสาธุ
เอฟ ซีที่พี่ทัศน์อ่าเสี่ยงเซียมซี
เออกดเจ้าสมโชคสมเด็จเด้ อจับปิงปอง
นะคะเสี่ยงเซียมซีได้นะคะ เอฟ ซี ค่ะ เอามาทีละตัวเลยบ่ค่ะ
ครับ
ได้เลขสามนะคะ เลขห้า สามห้าศูนย์ตัวนี้ ปกติพี่ทัศน์จะจับสามอันเลยเนาะ สามห้าศูนย์หรือว่าแปดห้าศูนย์ก็ได้เนาะพี่ทัศน์
ครับ
โอ้ยงิดมองไม่เห็น มืดนิดนึงเด้อ เอฟ ซี
เจ็บบอ
สายตาเอสก็ไม่ค่อยเห็น เห็นอยู่ไอ้สามห้าศูนย์แต่ว่าไอ้หกเก้ามันเล็กอะพี่ทัศน์ ไม่เป็นไรเนาะฟังแอดมินเอานะคะ
มองเลยไม่เห็นมองเห็นผมเหมือน ต้นไม้ก็ตีปึ๊ก
สามห้าศูนย์กับหกเก้าสามตัวแล้วก็สองตัว ค่ะ ขอให้กับแอดมินตอนนั้นเนาะได้เนาะพี่ทัศน์เนาะเข้า
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เลขที่พี่ทัศน์เห็นตรงขมับหลวงปู่เนาะ
ครับ
ช่วงนั้นห้าเก้าหรืออะไรนะพี่ทัศน์ ห้าหกเนาะ
ห้าหก
ไปเพื่อนบ้านเลยนะคะ ช่วงนั้นเนาะ ห้าหกหนูจำได้อยู่
อัน อันนี้ก็เห็นอยู่ตรงหน้าผาก
บ่
ครับ
มองเห็นอยู่บ่
ครับ
ตัวไหนเนาะพี่ทัศน์
<laughs>
ให้พี่ทัศน์พูดก่อนนะแม่ มัน
ไอ้ตรงหน้าผากนะ
จากตรงหน้าผากอ่ะ
แต่ผมเห็นสองหก
เห็นเป็นสองหกบ่
ครับ ถ้าสามตัวสองหก สองหกอะไรนะสองหกศูนย์
บ่
ครับ
อันนี้พี่ทัศน์เห็นเป็นสองหกศูนย์
ครับ
แต่หนูเห็นเป็นหกสี่นะเนี่ย
เนาะวันหลวงปู่ให้เป็นอย่างนั้นก็ดูเอา
ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ตาคนมองเนาะ
ครับ
แอดมินเห็นเป็นหกสี่หรือห้าสี่แหละ
อันนี้เก็บเนาะ
ค่ะ เก็บเลยค่ะพี่ทัศน์ มองไกลๆก็เป็นอ่ะหกสีแหละ ที่แอดมินมองเห็น พี่ทัศน์มองเห็นเป็น
สองหกศูนย์
สองหกศูนย์
ครับ
นะคะ ถ้าตีไปก็ตัวเลขก็จะเยอะหน่อย
ครับก็พอดีเหลือบตาเห็นพอดีเนาะแต่ไม่รู้ยังไง
ก็ อืม แต่ที่พี่ทัศน์จับได้ก็คือสามห้าศูนย์กับหกเก้าอ่ะเนาะ
ครับ
อ่า งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้อ่ะพี่ทัศน์จะมีคนมาจากไหนเนาะ
ที่จุดธูปตรงนี้ผม
ค่ะ มาจุดธูปยาวๆนี่แหละ
ครับ
จุด จุดสามคน อ่า จุดคนละสามดอกอ่ะ แล้วทีนี้ที่เลขมันม้วนๆม้วนๆเป็นเลขหกเป็นเลขศูนย์เป็นเลขเก้าอ่ะ
ครับ
มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ ที่ตีถูกด้วย หกหกเก้า หกหกศูนย์ ประมาณเนี้ยพี่ทัศน์
ก็เหมือนความฝันผมเหมือนกันบางทีผมก็ตีไม่ออกก็ให้ เอฟ ซี ตีเอาอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อย่างเหมือนหลวงปู่ให้ดึงเชือกมาเนาะเลขหกอยู่ข้างหลังสองตัวหกหกแล้วก็ข้างหน้าหนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ ค่ะ
แต่พอดีหลวงปู่ให้ดึงมากับว่าวถ้าเราตีปริศนาว่าวก็ท่านก็บอกว่าเก้าแล้ว
ใช่
แต่ทำไมเราไม่เอาก็คือหลวงปู่ให้ดึงมาผมเน้นที่สองหกหนึ่งสองหกหนึ่ง
อืม นี่แหละถ้าเราเนาะ
ครับ ครับ
เราต้องตีให้ออกอ่ะ
ครับ
แปลให้ได้
ถ้ากูภาษาเขมรวัวเราก็ตีเป็นเก้าเหมือนกันกูก็เก้า
กลัวเก้าเนาะ
ครับดึงเชือกเกี่ยวหญ้าเกี่ยวก็เก้า
จ้ะ
ครับหญ้าก็ห้าผมก็ตีเก้าห้าห้ามันออกเลขไอ้เลขข้างหน้าครับ
ค่ะ
ตรงหัวเข่าก็เห็นโอ้เยอะแยะ
บ่
ครับ
อืม ตรงหน้าผากปู่
สาธุหลวงปู่ขอชี้นิดหนึ่งเด้อเอาไว้เลขใหญ่ดีกว่า
จ้ะ
เนาะ
เอาไว้เป็นโค้งสุดท้ายก็ได้เดี๋ยวจะเป็นเลขเยอะมาก
โอเค ครับตรงหัวเข่าหลวงปู่
อืม ค่ะ
ดับเทียนไว้เยอะแต่ลงมา
ค่ะ แต่ถ้าให้ตัวเลขไปอีกก็จะเป็นตัวเลขที่เยอะนะคะ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยว คนที่ทุนน้อยก็จะตามยากหน่อยนะคะ เอฟ ซี นะคะ ก็แนวทางสามตัวแล้วก็สองตัวนะคะ ที่พิทัศน์นะคะได้ขอหลวงปู่สวง แล้วก็จับนะคะ ลูกปิงปอง แล้วก็เสี่ยงเซียมซีนะคะไปเพื่อนบ้านนะคะ รอไปรัฐบาลไทยนะคะ ก็แอดมินมาตามรัฐบาลไทยแล้วก็เพื่อนบ้านนะคะ ให้ เอฟ ซี วันนี้เนาะค่ะ รัฐบาลไทยก็จะรออีกโค้งสุดท้ายนะคะ รอบแรกนะคะที่ อ่าหวยออกไปแล้วเนาะ แอดมินก็เพิ่งได้มาตามความฝันของพิทัศน์ กระท่อมละสังขารบ้านดุลนะคะ หลังจากที่หวยออกไปแล้วไม่ได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี เลยนะคะ เพราะว่า ป่วยนะคะ ไม่สบายนะคะ ท่านผู้ชมกระทันหันมากๆเลยนะคะ ป่วย อยู่ๆก็เป็นนะคะ ท่านผู้ชมคะ อย่างนี้นะคะ คนไม่เคยถูกหวยเนาะ พอถูกนิดหน่อยนะคะ ถูกนิดหน่อยก็ป่วยนะคะ เอฟ ซี เขาเรียกว่าทุกขลาภนะคะ ท่านผู้ชม แต่ก็ ปู่ให้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ให้โชคลาภบ้างนะคะ การงานนะคะ ท่านผู้ชม กสิณไฟหลวงปู่สวงนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็แล้วกันนะคะ ท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยว แอดมินนะคะก็ต้องรีบกลับบ้านนะคะ ท่านผู้ชมเนาะก็ต้องไปทำงานต่อนะคะ กลางคืนนะคะ ก็ไปทำงานนะกรีดยางนะคะ ท่านผู้ชม กรีดยางกลางวันก็มาหาแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะคะ ได้รับชมเนาะ ค่ะก็ งานก็เยอะนะคะ แล้วก็เหนื่อยนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ร่างกายไม่ได้พักผ่อนนะคะ ท่านผู้ชมเนาะมีแต่งานกับงาน นะคะ งานประจำก็คือกรีดยางนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็งานเสริมก็คือวิ่งหา แนวทางตัวเด็ดตัวเลขนะคะ ให้กับ เอฟ ซี เนาะ ค่ะ ที่ เคยเปิดช่องแล้วก็ทำช่องมาแล้วก็ได้รายได้ นะคะ นะคะ ท่านผู้ชมก็เลย ต้องทำต่อนะคะ สู้ต่อนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็คือ หาแนวทางบ้างแล้วก็ทำงานของตัวเองบ้าง แล้วก็ดูแลทุเรียนนะคะ ที่ปลูกนะคะ ในบ้านนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ ก็ต้องดูแลช่วยกันดูแลกับพี่ชายของแอดมินเองนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็คือก็อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ต้องทนต้องสู้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะให้ เอฟ ซี นะคะร่ำร่ำรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้ แนวเลขเลขที่พี่ทัศน์จับปิงปองให้เมื่อกี้กับหลวงปู่สวงนะคะ ก็ขอให้ดลบันดาลให้โชคลาภกับ เอฟ ซี ที่รับชมนะคะ อยู่ก็ขอให้ ได้โชคได้ลาภนะกับเพื่อนบ้านก่อนนะคะ ท่านผู้ชมคะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ